นี่เด้บ่แม่นเห็ดขาลายแต่นี่เด้เจอเห็ดขาลายหัวหนึ่งจ้า
นี่ใช่ไหมคะ
เย้ เราจะเก็บแล้วคะลี่
หืม
เห็ดขาลาย
ไม่เก็บดิ
ทางมัน อย่ากลิ้งตกอย่ากลิ้งตก
โอ๊ย
เห็ดขาลายไหม
เห็ดขาลายจ้ะ
แม่หนูมีบลูเบอร์โฟของนิดนึงอ่ะ
นี่โอ้กำลังงามเลย
อืม
มีหนอนเจาะหน่อยหนึ่งจ้า ได้หัวหนึ่ง
หนูเห็น เรียบเรียบไหม
กำลังเล็กๆหรอเล็กๆก็แสบเด้อ
นี่
อุ้ยน่ารัก
อ่ะไป
โอ้ยขี่แพะขี่งัว
เอาหนูไม่เอาตะกร้าคิตตี้มาด้วยลูก
ไม่ได้มา
นู่นกลับไปเอาตะกร้าคิตตี้
โอ้ยแม่ไปเอา
นั่น
เดินขึ้นไปลูก
ก็มีดมันอยู่ในตะกร้าคิตตี้นะ
มีดขนาดเอามาสองเหล่มมาเต้
ลิลลี่
อะไร
เอาเอา
นิ้วโป้งมันแพลตแล้วรอบนึงมันจะแพลตอีกรอบแล้วเนี่ย
มืออื่นโทรบอกว่าน่ะคอยเพชรงานมาไหวเด้อ
กลับไปเก็บซกมั่ง แม่ใช่ไหม
ใช่
แม่เสร็จยังอันไอ้เนี่ย
อะไรคะ
ไอ้อะไรนะ ของ
โอ้ยนี่ไงนี่ไงหัวหนึ่งดอกหนึ่ง
โอ้หัวอันนึง
นี่ไงนี่ไงนี่
ของ ของฮัมซะ
ยังค่ะอาทิตย์สุดท้าย
เดินผ่านไปได้ยังไง
โอ้ยเห็นแต่ดอกบานๆนี่ฮะล่ะ ยังยังไม่เสร็จ
ขาลาย
เป็นค่ะไร
โอ้ยสวยๆเลยเออหรือว่ามันขึ้นช่วงนี้เนาะ เออตะมุตะมิมุมิ
เข้าไปบ่บ่ถึงหม่องมันตี้นั่นน่ะ
เออมันไม่ได้ขึ้นทุกหมองเด้เห็ดอันนี้
โอ้ยเขาปลาผิดเหรอ
มีดไปใส่ปะ ก็หนาว่าแมนอีกดอกละ ที่ได้จุ่มหนึ่ง
เพียจ้างามๆจ้า
ไหม มันบาปผู้เฒ่า
ยังบ่เท้าบ่บาปอีกแล้ว ก็เชื่อให้มันเกิดตอนแล้วจ้ะ
โอ้ยงามอ่ะ
บ่ต้องเอาน้ำบาน เพียจ้า
โอ้นี่ เอ้าฉันเห็น
เกือบเหยียบปะติ
ไปขึ้นแถวนี้นะสมมตินี้เนี่ย
เออยังยังบ่กลับบ้านนะส่องดู <laughs> เห็นเห็ดกับมันแล้วเด้อจ้ะ ถ้าไปเห็นมันก็เซ็ง
สวย งามหยอด เอา จอขนาดนั้นเลย
เจออีกแล้ว
เจออะไรคะ
เห็ดต้นหนอจ้า
ฮะ
เห็ดขาไล่นี่ไหม
ว้ายเห็ดขาลาย
มานี่ เอาไหมพี่ว่า
งามงามงาม
คุณอีกอีหยังเรื่องเรื่องน้อยๆ
สวยสวยสวย สวยโอ้ยโอ้ยชนชนหลัง สวยสวยสวย
บ่เก็บบ่
เอา จะให้พี่แบบเหรอ
ไปสิแกงให้กินมาทัน
ก็ก็ลืมแล้ว
โอ้ย เพีย
กล้วยกล้วย เห็ดของกล้วย
โอ้เต็มไม้เต็มมือจ้า
เต็มขนาดเนาะ เต็มขนาดเลยอีปูอีปู หาเห็ดอัน น่ารักเนาะ ปีที่แล้วเก็บตอนเธอจ้ะมีแต่อย่างนี้เลย แต่พอพอเวลาเฮาสิแกงแม่มันเน่าข้างในขามัน
เอา อันนี้งาม
อืม
เว้ยหนอนหนอนหอยทากหอยทาก
หัวหักเลย
อู้นี่กำลังแสบเลยจังสีจ้ะ หน่อยกว่านี้ก็กำลังแสบจ้ะ
ยุ่งกับกัดตืมตืมตืมอยู่ โอ้หัวสมสมข้างในพุ่น
หลายเนาะ
เราต้องไปตรงนั้นแล้วแหละว่ะ เราต้องไป
เมื่อกี้อ่ะ
ป้าลูกมันหนัก
มันหักแล้วลูก
แมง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 บินแมงบินแมงบิน ฮะ
โอ้ my god what is this what is this เขาจะเข้าไปเบิ้ง What is this หัวสีส้มบักใหญ่เลย มันใหญ่มากเลยอ่ะ โอ้ยยูพี่ตั้งหลายหัวเข้ามาเข้ามา พี่ทิพย์อยู่นั่นอีกน่ะ โอ้ my god แต่ว่าใหญ่ปานนั้นมันก็สิสุกละ โอ้ยแมนเข้ามาพี่หัวนึงหัวก็ยังย่อย่อนี่นี่นี่ เร็วเร็วเร็ว โอ้ my god เบิ้งหัวหัวนี่ไหม บังไงนึงจ้ะ
อันนั้นเก็บได้ไหมแม่
ได้ลูกน่ะสีส้มอันใหญ่ๆนะลูกเก็บเลยค่ะ
แม่หนูขอ
ป๊าดเพียจ้า เจออีกแล้วจ้าขาลายขาลาย
ขาลายไหม
หลายอยู่จ้ะ ขาลายหมกขาวอะ เพีย
นี่
อย่างงาม
อืม
นั่นแหละ
ทางเขาย่างมา
คือสิหลายคักพี่ว่า ขอเชื่อต่อ เห็ดนี่ยังขาวๆเอ้ยเขายากว่ะ
จัง บ่
เห็นนางไก่ด้วยนั่น
บ่แม่น
นั่นแต่
บ่
ป้า โอ้เห็ดเบื่ออันนั้นเนาะไงปะนี่บ่
อืม มันใหญ่คักเนาะเบิ่ง
ป้าด
ป๊าด มันเป็นตาย้าน
ป้าดจะเป็นอยากเดินทางพุ่นเนาะ <laughs> เห็ดคือสิหลาย
มันใหญ่เป็นตาย้านว่ะ
นั่นเดี๋ยวหัวอหย่างนะพี่ว่า
หึ
มันเห็ดบ่นั่น โอ้ใบไม้ติ
หัวเห็ดนี่นะแต่ว่าคิดว่ามันจะเป็นหัวเห็ดอันนี้นะ
เห็ดเบื่อบ่
แม่นบ่วะ
ใบไม้อะ
<laughs> ต่อไม้ ต่อไม้ครับ เอาอันนี้มันออกถนนแล้วนี่
นี่เดสเตนซอบ เอ้ยไม่ใช่เห็ดขาลายลงอยู่นี่อู้แต่ว่าเขา กรอกแทะเบิด บ่งามแล้วแก่แล้วนั่น เลาะป่าจ้า ขากลับบ้าน เดินมาอีกคนละทาง เดินหาเห็ดจนว่าหาเห็ดอัน สัตว์หลายอยู่เด้อดิ เดินหาเห็ดจนว่า ป่าเห็ดเขาว่าฉันแต่บ่ค่อยมีเห็ด พ่อขากลับเดินตามทางเห็ดเต็มอยู่จ้ะ เพิ่นน่ะเต็มบ่เต็มแต่เต็มตะกร้าพุ่นน่ะ เต็มตะกร้าว่าตะกร้าน้อยว่าติ เสียงเขาก็อยู่ใดกันตอนนี้ <laughs> รู้สึกว่าเห็ดหลายแยกทางกันอยู่จ้ะ
ขนาดกวางกวางยัง
โอ้ยอยากกลับบ้านจ้าเมื่อยกับเมื่อยหิวกับหิว
วิวเลย ชมวิวเลยอ่ะ
อยากได้น้ำกะกระหาย
เปมานอนเนาะ อืม ว่าอากาศคือสิลมดีแท้
Mamma, skal vi dra hjem?
เวียพอไว้ลูก เรากำลังเดินทาง หาทางกลับบ้านอยู่นะคะลูก เดินถนน
หาทางลงก่อน
น้ำก็สิเบิดกินแล้วก็หายจ้ะ ดีแดดประจัด
กลับบ้านแล้วเนี่ย
Där. Vi var
เดี๋ยว
Dere ser bort på deg.